ลมพัดผ่านมา
ทำเอาลูกเขาบ่
ถ่ายวิดีโอด้วยนี่
แก่เนี่ย
เที่ยววัด
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่เดี๋ยว
วัดป่าพระอาจารย์ พระอาจารย์หยังแม่
เนี่ยเขาได้แล้วเห็นบอสกี่ทีหลายอ่ะ
ฮะพระอาจารย์หยัง
พระอาจารย์
ฮะ
พระอาจารย์เพ่ง
อย่าเดี๋ยวบนกินนะ
พระอาจารย์เพ่ง มันอยู่เทิงภู
เขาซื้อไว้สุดแล้วเดี๋ยวบ่ค่อยฉันมันกัดกระเพาะ
ลมลื่น
จะได้เป็นนึง
ป่านอไร
นี่ค่อยฉันหรอก เด็กดอยมาก
ดีหลาย
รู้ทางแต่กัน
นี่แต่ปลาไหล
จับ คือนึกว่าฝนตกคนนี้มันเงาลูก
โอ้
ผู้
ผมไปนั่นผมแวะซื้อทั้งเขากับย้ายเนาะโถละบาทเนาะ
เทิงภูได้นี่ นี่ทางลงภู
ลกลายจะมาใกล้ผู้เหรอ
ทางลงภูขึ้นมา ขึ้นมาประมาณหนึ่งกิโล จากตีนภูขึ้นมา หนึ่งกิโล นี่ ที่พักสงฆ์เพิ่น มากับหมวดนาโต
ถ้าเขาบ่ยางมามันสิเย็นอยู่เลยเนาะ
ยายอ๋อย
ยางมามันร้อน
ยายเฒ่า
จะสไลด์ทางนี้
ยายแม่เด็กหน่อย ม่วนหลายเด็กหน่อย
บอกเนี่ยอย่าปากแดงนะมันก็แดงมากมันมาเข้าปาก
ห่อน ม้วนไหลมีโซฟา
ไปเที่ยวทางไหนพวกเที่ยวอย่างปลากินเด้
ลูกสาวหลานนี่ไง
มาเล่นสไลเดอร์กัน
เออ
ปูสางเองเบิด
ไปมากันได้กันแล้วกัน
แต่ไม้ไผ่
ลุกขึ้นแล้วมัน
ลมลื่น ปลาปลาคักๆ
บ่ได้หัวบ่ทันหนูบ่ได้กิน
ทางน้ำ เทิงๆหุ่นสิแม่นกุดเพิ่นอันนี้มอง พักฉันเข่าเพิ่นนี่
เออแม่ย่ำขึ้นย่ำย่ำขึ้นเขาทายบ่แม่
ปลาไหล บ่ได้ทายขึ้นมาแล้วยางเมื่อยเนาะถึงยกน้ำ นี่สิแม่น เห็นบ่ทางทาง ทางไปกุดเพิ่น นี่แต่ปลาไหลพุ่นนะ ขึ้นภูได้นี่นี่นี่ทางขึ้นภู มึงดู อุ้ย มีแต่ปลานอไรพุ่นน่ะ ปู่เพิ่นเฮ็ดไว้ดี พระอาจารย์ พระอาจารย์เพ่ง มันอยู่รูปเดียว อืม นี่ ขึ้นภู
โอ้ยแม่ก็ไปโทรหาพ่อ
โทรบ่ได้แล้วเทิงภูป่านนี้สิมีเน็ตจ้าย
บ่ ไม่มีสัญญาณเลยบ่ โอ้ยเนาะปวดขา เออ
อืม มีแต่ปลาไหล
โอ้โอ้ ขึ้นไม่ได้อีกอยู่
อือ ขึ้นไปบ่ฮอดดอก เมื่อยแล้ว
ไปไป ออกกำลังกาย
ทาง ป๊าด ไปบินเพิ่นลงไปบิณฑบาต ระยะทางจาก ลงภูนี่ไปก็ประมาณหนึ่งกิโล จากตีนภูไปในหมู่บ้านนี่ประมาณห้ากิโล เพิ่นย่างเอา
ยัง ยัง
อืม อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง
โอเค บอย
อิหยังเกาะ
เอิ้นแม่อย่าห้องอย่าห้อง
อืม ใส่กูดปู
บ่รู้
บ่ทันได้เห็น
กุดปัวก็สิบ่อันนั้นบ่ บ้านพักซื่อ
โอ้ ก่อ ก่อไหลมึงดู อืม ปลานอไหล เป็นกิโล ปะเอาลงไป
ไว้ละ เอาแม่ เจ็บปวก
บ่เห็นดอก
น่าจะเลิกที่แม่ติดกัน
อืม ขึ้นไปบ่ฮอดดอกพ่อเอ้ย เมื่อยแล้ว
นั่นบ่ โอ้แม่ นึกว่าเห็นอะไรค่ะ
อุ้ย น่ะ ภู พุ่นน่ะภู ภูเขา กำลังย่างลง เอ้ย มึงดูฝะ ฮอดยาม ออกหน่อนี่คือสิคักกว่าหน่อไร่ นะ อุ้ยสะออน
แม่บอกวิวมัน